สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมาแต่งหน้าโทนสีน้ำตาลกาแฟนะคะ เริ่มขั้นแรกนะคะ เราก็มาบำรุงหน้ากันก่อนเลยค่ะ ต่อไปสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการทาครีมกันแดดค่ะ ก่อนลงรองพื้นแพรจะใช้ Eucerin ซี ซี Stick เอามาทาทั่วบริเวณรอยสิวนะคะ หลังจากนั้นก็ลงรองพื้นได้เลยค่ะ โดยแพรจะแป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 ะรองพื้นไว้ให้ทั่วหน้านะคะ แล้วช่วงเนี้ยแพรอินกับการใช้พัฟ cushion เอามาเกลี่ยรองพื้นมาก เพราะแพรรู้สึกว่ามันเกลี่ยได้เนียนมากๆเลย ชอบ <laughs> ต่อไปนะคะ แพรก็จะใช้คอนซีลเลอร์ทาใต้ตาของ Sis to Sis นะคะ ส่วนตรงรอยสิวแพรจะใช้ Eucerin ซี ซี Stick มากลบนะคะ แล้ววันนี้แพรก็จะใช้แป้งฝุ่นลูกรัก Laura Mercier มาเซตหน้าค่ะ ต่อไปเรามาเสริมความหน้าเรียวเล็กกันค่ะ วันนี้แพรก็จะใช้ Moshi Moshi เอามา contour กรอบหน้า แล้วก็เอามา shading สันจมูกนะคะ แล้วแพรก็จะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นของ Ashley นะคะ เอามาเขียนคิ้วค่ะ เพราะว่าแพรเป็นคนที่ไม่ชอบให้คิ้วมันแบบดูเข้มแล้วก็เป็นทรงจนเกินไป ใช้แบบฝุ่นมันจะดูธรรมชาติมากๆ แล้วก็อย่าลืมใช้หัวแปรงมา blend คิ้วให้คิ้วดูฟุ้งๆด้วยนะคะ ต่อไปแพรก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลมาปัดค่ะ วันนี้แพรจะใช้ palette ตาของ Etude สี Caffeine Holic นะคะ เพราะว่า palette อันเนี้ยก็เป็นสีแบบโทนเหมือนกาแฟเลย ซึ่งเป็นสีโทนแบบน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็สวยมาก ขั้นแรกแพรก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อนเอามาทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ ต่อไปแพรก็จะใช้น้ำตาลที่เข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่ง เอามาทาตรงบริเวณตาชั้นที่สองค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้นิ้วแบบถูๆ blend ๆให้มันดูเข้ากันค่ะ แล้วแพรก็จะกลับไปใช้สีน้ำตาลสีเดิม เอามาทาให้ทั่วเปลือกตาอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สีมันดูฟุ้งแล้วก็เนียนขึ้นกว่าเดิม แล้วก็กลับไปใช้สีน้ำตาลสีเข้มอันที่ใช้เป็นสีที่สอง เอามาเติมตรงหางตานะคะ ต่อไปแพรก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มสุดเลย เอามาเขียนอายไลเนอร์แบบฟุ้งๆอะค่ะ นี่มันก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ แล้วแพรก็จะใช้สี glitter ของ palette เขานะคะ เอามาทาบริเวณกลางเปลือกตา แล้วก็ตรงหัวตาค่ะ เพื่อทำให้ตาดูวิงวิงน่ารักน่ารัก ต่อไปนะคะก็เป็น palette Benefit อันเดิมเลยที่แพรชอบเอามาไฮไลท์ แพรก็จะไฮไลท์ตรงโหนกคิ้ว สันจมูก ต่อไปนะคะ แพรก็จะปัดมาสคาร่าค่ะ ใช้มาสคาร่าของ Maybelline นะคะ และต่อไปแพรก็จะใช้ที่ปัดแก้มสีแบบออกชมพูชมพูส้มๆเอามาปัดแก้มนะคะ ต่อไปนะคะ แพรก็จะกลับไปที่ไฮไลท์ค่ะ อันนี้ก็จะไฮไลท์ทั่วหน้าเลย ก็คือตรงโหนกแก้มคางจมูก สุดท้ายค่ะ ก็มาถึงขั้นตอนการทาปากแล้ว วันนี้แพรก็จะใช้ของ Innisfree อันนี้เป็นสีแบบโทนส้มๆ ยังไงอะส้มๆ กาแฟกาแฟนั่นแหละ มันดูเข้ากันดี ทาเสร็จแล้วก็ใช้นิ้วนะคะ blend blend ตรงขอบปากค่ะ แล้วก็หมดละค่ะสำหรับขั้นตอนในลุคนี้ค่ะ ต่อไปเราก็มาดื่มกาแฟกันจริงๆเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือกาแฟดริปของ Ever Standard Coffee ค่ะ ชงง่ายมากแค่ฉีกซอง เติมน้ำร้อน ก็สามารถดื่มด่ำกับกาแฟดริปหอมๆได้เลย จะดื่มเป็นกาแฟดำหรือว่าจะเติมนมหรือน้ำตาลก็ได้ค่ะ คอกาแฟอย่างแพร love เลย สำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย